มาเดิน saveonego ในงบละคนละ 200 นะคะ เราไปกัน 5 คนเนาะ คือเราไปไวมาก ไวแบบ oh my god คือร้อนมาก คือไม่มีที่นั่งเลยค่ะ คือทำอะไรไม่ได้ คือเจอร้านใบเงิน นี่ นี่ มีเบียร์สดด้วย นี่ค่ะ เราจะแบ่งกลุ่มนะคะ ผู้หญิง 2 ชาย 2 ด้วยงบ 375 บาท ซึ่งถ้าใครเอาของมาเยอะกว่า หรือเอาของมาอร่อยกว่า ก็คือถูกชนะเลย เริ่มต้นเลยนะคะ มาแล้ว ผู้ชายมาแล้วค่ะ คุณผู้ชายมาแล้ว เงินเหลือด้วย คือคุณใช้เงินเป็นหรือเปล่า ขอถามหน่อย <laughs> เงินเหลือมา 70 กว่าบาทนะคะ เออนะ ก็จะได้แบบไส้ทอด ตามผู้ชายอะเนาะ ลาบทอด แหนม แหนมอะไรเอ่ย แหนมอีสาน โอเค อันนี้คือชอบ ชอบมาก แหนมอีสาน และก็อีกอย่างนึงคืออะไรคะ ปลาหมึกค่ะ ปลาหมึกย่างจ้ะ กับแกล้มเลยเนาะ กับแกล้มเลยจ้ะ คือกินกันให้อิ่มเลยจ้ะ กับแกล้ม ฝ่ายหญิงมาแล้วจ้ะ มาละ เขามาละ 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 เขามีอะไรจ๊ะ ตอนนี้คิดเลยจ้ะ มีคลุกจ้ะ มีคลุก 40 บาท เจ้าเด็ดเจ้าดังของจ๊อดแฟร์เลยค่ะ ดารามาทำเพียบ รสชาติพอโอเคนะคะ ทานได้ค่ะ อร่อยอยู่นะคะ 40 บาท มุกว่าโอเคเลย คือกินได้เลย ไม่แพงไป อ้าว หมดเวลาเฉย ก็คือเขามาก่อนเวลาที่เรานัดไว้นะคะ นี่ก็คือมีมัน มีอะไรของเขาเยอะแยะมากเลย คือมองไม่เห็นเลยค่ะ มองไม่ชัดเลยค่ะ มันไวมาก นี่นะคะ มีคลุก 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 จ่ายตังไป มีคลุก อันนี้คืออะไรคะ ไส้ทอด ไส้ทอดที่ซ้ำกันเนาะ ซ้ำกันกับฝั่งผู้ชาย โอเค ซ้ำกัน แต่ผู้ชายบอกว่าคุณมาหลังคุณแพ้ค่ะ อันนี้มันอบค่ะ มันอบขม อันนี้อะไรก็ไม่รู้ที่แบบเป็นผลไม้เคลือบน้ำตาล คือเรียกไม่ถูกค่ะ ภาษาเขาแปลกมาก นี่ค่ะ แล้วเราก็มากินกันค่ะ อันนี้ฝั่งผู้ชายมาแล้วค่ะ ฝั่งผู้ชายมาแล้วค่ะ อันนี้คือของโปรดเลยค่ะ ไส้กรอกอีสานจ้า อร่อยมาก หมึกย่าง นี่คือคุณวาวเขาแบบไม่ได้เลยนะ ต่อไปก็ลาบคั่ว ลาบทอด มาแล้วจ้ะ อร่อย